สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ น้องแมวกินข้าว อร่อยไหมลูกแม่อร่อยไหมคะ อย่าแย่งกันนะลูกอย่าแย่งกัน สามัคคีนะลูกนะไอตัวเล็กๆนี่ ตัวเล็กๆนี่สำคัญเลยค่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ ให้เพื่อนกินด้วยสิลูก ให้เพื่อนกินด้วยลูกหลาแม่คุณนะ ปาดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาไม่ครบแมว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 มากินข้าวลูกมา อร่อยไหมคะนี่ค่ะ กินอยู่ข้างกรงแมว ครูวรัญยูนี่แหละค่ะ เอากินอร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูกแม่กิน น่าจะอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มากินข้าวลูกมาเลย มากินเลยครับ กินเลยค่ะกินเลยค่ะ กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะนี่ค่ะ น้องแมวคำพันธุ์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อยู่หลังบ้านนะค่ะพี่น้อง กินได้หมดเลยครับกินได้หมดเลยครับผมนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ คุณฤทธิ์คะเอากระติกนั่นออก ขาวขาว เดี๋ยวคุณฤทธิ์นำ เอ่อ กระบะใส่น้ำนำกระบะใส่น้ำ นำกระบะใส่น้ำไปเติมน้ำมาให้น้องแมวค่ะ กินเลยลูกกินเลยครับ กินเลยลูกแม่
ลุกขึ้นอย่านอนกิน
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูน้องแมวกินข้าวด้วยค่ะพี่น้องเด้อพุ่นนะ โอ้น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ
ตั้งแต่เขาเป็นเด็กน้อยคือบอกว่าห้ามนอน
น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
เจ้าของนอนกิน
น่ารักมากเลยค่ะ ครูวรัญยูค่ะน่ารักมากเลยค่ะ พบกัน เดี๋ยวนะคะคุณฤทธิ์ค่ะว่าวางไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ถ่ายคลิปยาวสามนาทีให้พี่น้องเบิ้งจุใจเลยค่ะน้องแมวกินข้าวงามๆนี่ค่ะใครเครียดเด้อค่ะพี่น้องเด้อพักผ่อนหย่อนใจ ได้บุญได้กุศลนำกันค่ะดูแลแมว พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ